ยังคงอยู่กันในพื้นที่วัดมหาธาตุวชิรมงคลที่จังหวัดกระบี่นะครับวันนี้เราได้มีการส่งผู้สื่อข่าวของเรานะครับลงพื้นที่เพื่อที่จะรายงานบรรยากาศสดๆที่นั่นให้กับคุณผู้ชมได้ติดตามกันซึ่งต้องบอกว่าวันนี้นะครับมีพุทธศาสนิกชนมากกว่า สองแสน คนนะครับที่เดินทางเข้ากราบสักการะพระบรมสารีริกธาตุไปติดตามบรรยากาศที่นั่นกับคุณสุนิสาหงทองครับ
พุทธศาสนิกชนจากทั่วสารทิศและจากจังหวัดภาคใต้ยังคงเดินทางหลั่งไหลเข้ามายังวัดมหาธาตุวชิรมงคลจังหวัดกระบี่อย่างไม่ขาดสาย โดยในวันนี้มีบริการเรื่องของตำรวจทหาร เจ้าหน้าที่พยาบาลคอยอำนวยสะดวกพี่น้องประชาชน และมีการบริการโรงทานให้กับพี่น้องประชาชน ซึ่งตลอดระยะเวลา สาม วันที่ผ่านมาจนถึงขณะนี้ มีประชาชนเดินทางเข้ามากราบสักการะมากกว่า หกแสน คน ในวันนี้เป็นวันสุดท้ายที่เปิดให้เข้ากราบสักการะพระบรมสารีริกธาตุและพระอรหันตธาตุของพระสารีบุตรและพระโมคคัลลานะ ก่อนที่ในวันพรุ่งนี้จะอัญเชิญกลับไปประดิษฐานยังสาธารณรัฐอินเดีย โดยบรรยากาศตั้งแต่ช่วงเช้าในวันนี้มีพุทธศาสนิกชนทยอยเดินทางมาสักการะกันเนืองแน่นกว่าที่คาดการไว้ ในในวันนี้วันสุดท้ายทำให้บรรยากาศเนืองแน่นไปด้วยพุทธศาสนิกชนจากทั่วสารทิศที่เดินทางมาที่วัดมหาธาตุวชิรมงคล อำเภออ่าวลึกจังหวัดกระบี่ ซึ่งได้เปิดให้ประชาชนเข้ากราบสักการะพระบรมสารีริกธาตุและพระอรหันตธาตุของพระสารีบุตรและพระโมคคัลลานะ ตั้งแต่เวลา เจ็ดนาฬิกาจนถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาโดยจากการสอบถามผู้เข้าร่วมสักการะก็พบว่าหลายคนได้เดินทางมาถึงตั้งแต่ตีสองเพื่อหวังจะได้กราบสักการะอย่างใกล้ชิดและส่งเสด็จก่อนอัญเชิญกลับสาธารณรัฐอินเดียโดยจากจำนวนประชาชนที่มารอตั้งแต่ช่วงเช้าก็คาดว่าจะมีผู้เข้าสักการะในวันนี้ไม่ต่ำกว่า สองแสน คน ขณะที่ยอดการเข้าสักการะในขณะนี้นะคะก็มากกว่า หกแสน คนค่ะอย่างไรก็ตามนะคะในวันนี้ทางกองอำนวยการได้ร่วมปรับแผนการจัดการระบบเข้าสักการะโดยเฉพาะในวันนี้ที่มีประชาชนเดินทางมามากกว่าทุกวันที่ผ่านมาด้วยการแบ่งจุดพักคอยออกเป็นสามช่วงเพื่อลดการเบียดเสียดเนื่องด้วยจำนวนประชาชนที่เพิ่มมากขึ้นรวมถึงให้ผู้สูงอายุผู้พิการและหญิงมีครรภ์ผ่านช่องทางพิเศษและเตรียมรถวีลแชร์ไว้เพื่ออำนวยความสะดวกโดยไม่ต้องฝ่าฝูงชนเพื่อความรวดเร็วและปลอดภัยทั้งนี้จิตอาสาพระราชทานตำรวจทหารได้ดูแลความเรียบร้อยตลอดเส้นทางเดินซึ่งทำให้ประชาชนสามารถนั่งก้มกราบสักการะต่อหน้าพระบรมสารีริกธาตุและพระอรหันตธาตุได้ครบทุกคนและเพียงหนึ่งชั่วโมงค่ะสามารถกลับสักการะได้กว่า หนึ่งหมื่น คนขณะที่หน่วยงานราชการและภาคเอกชนหลากหลายหน่วยงานนะคะก็ต่างนำอาหารและน้ำดื่มมาตั้งโต๊ะในโรงทานให้บริการแก่ประชาชนได้รับประทานฟรีกันตลอดทั้งวันค่ะซึ่งตลอดทั้งวันที่ผ่านมานะคะก็ยังคงมีพุทธศาสนิกชนยังคงเดินทางหลั่งไหลเข้ามาในวัดมหาธาตุวชิรมงคลจังหวัดกระบี่เพื่อกราบสักการะพระบรมสารีริกธาตุขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและพระอรหันตธาตุของพระอัครสาวกซึ่งส่วนใหญ่ได้เดินทางกันมาเป็นครอบครัวและเป็นหมู่คณะค่ะจากการพูดคุยนะคะต่างก็รู้สึกปลาบปลื้มใจ ที่มีโอกาสได้เข้ากราบสักการะพระบรมสารีริกธาตุและพระอรหันตธาตุของพระสารีบุตรและพระโมคคัลลานะโดยพุทธศาสนิกชนที่มากราบไหว้นะคะต่างก็พร้อมใจกันแต่งกายสวมชุดสีขาวเพื่อความเป็นสิริมงคล
เออครั้งหนึ่งในชีวิตเลย <laughs> เพราะว่าที่รู้มานะคือประเทศอินเดียเขาให้แค่วันเดียวเอง แต่นี่ประเทศไทยโชคดีมากๆเลย และเป็นบุญมากเลยคนที่ได้มาเนี่ย
อ่ารู้สึกว่าตัวเองมีโอกาสนะคะมีโอกาสที่จะได้มาทำบุญใหญ่ครั้งหนึ่งในชีวิตนะคะที่มีโอกาสได้มาที่นี่แล้วก็มาที่กระบี่ซึ่งไม่ไกลกับบ้านตัวเองมากก็ถือโอกาสว่าได้โอกาสถือพาเพื่อนแล้วก็พาสามีครอบครัวมาทำบุญให้กับพ่อแม่บรรพบุรุษและก็ญาติญาติค่ะ
ถึงแม้อากาศจะร้อนนะคะแต่พุทธศาสนิกชนก็ยังคงเดินทางหลั่งไหลเข้ามาอย่างไม่ขาดสายและเห็นได้ว่าจากการประชาสัมพันธ์ทางช่องทางออนไลน์การจัดระเบียบการอำนวยความสะดวกในพื้นที่ของจังหวัดกระบี่ก็ค่อนข้างที่จะมีความเป็นระเบียบเรียบร้อยมีลำดับขั้นตอนที่ชัดเจนค่ะและจังหวัดกระบี่เองนะคะก็เป็นจังหวัดเดียวที่พุทธศาสนิกชนได้เข้ากราบสักการะพระบรมสารีริกธาตุและพระอรหันตธาตุพระสารีบุตรและพระโมคคัลลานะได้อย่างใกล้ชิดที่สุดที่อัญเชิญมาจากพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติอินเดียมาประดิษฐานเป็นการชั่วคราวณราชอาณาจักรไทยที่พระวิหารวัดมหาธาตุวชิรมงคลอำเภออ่าวลึกจังหวัดกระบี่ถวายเป็นพุทธบูชาและถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ขณะเดียวกันนะคะตลอดช่วงค่ำตั้งแต่วันที่ สิบห้าถึงสิบแปด มีนาคมการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานกระบี่ได้จัดงานแสงไฟแห่งพุทธคยาเพื่อให้พุทธศาสนิกชนที่เดินทางมากราบสักการะได้ชื่นชมความงดงามของแสงไฟแห่งพุทธคยาหรือเจดีย์พุทธคยาที่จำลองมาจากพุทธคยาสาธารณรัฐอินเดียโดยเจดีย์นี้นะคะได้ถือว่าเป็นเจดีย์สีทองที่สูงที่สุดในภาคใต้ค่ะ และขณะนี้นะคะยังเหลือเวลาที่ให้พุทธศาสนิกชนค่ะได้เดินทางเข้ามากราบสักการะพระบรมสารีริกธาตุและพระอรหันตธาตุของพระสารีบุตรและพระโมคคัลลานะก่อนที่จะมีพิธีการปิดนะคะให้กราบสักการะในเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาค่ะและในพรุ่งนี้ค่ะจะมีพิธีอัญเชิญไปยังประดิษฐานที่สาธารณรัฐอินเดียโดยในวันนี้นะคะก็เห็นว่าประชาชนเดินทางเข้ามาอย่างต่อเนื่องก็ถือว่าเป็นโอกาสครั้งยิ่งใหญ่ของประเทศไทยที่ทำให้พุทธศาสนิกชนได้เดินทางเข้ามากราบไหว้ทำให้เราได้เห็นนะคะว่าครั้งนี้ถือเป็นความสำเร็จและก็ในเรื่องของการที่ทำให้พุทธศาสนิกชนค่ะได้เข้ามากราบไหว้เดินทางเข้ามาถือว่าเป็นพุทธบูชาของมวลชนชาวไทยทุกคนค่ะและนี่นะคะก็คือบรรยากาศทั้งหมดที่เกิดขึ้นที่วัดมหาธาตุวชิรมงคลจังหวัดกระบี่ช่วงนี้กลับไปยังสถานีค่ะ